ต้องบอกว่าจังหวะก้าวการเมืองไทยช่วงนี้ต้องจับตาไม่กระพริบเลยนะคะ ในขณะที่เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วนายกแพทองธารจะหลุดหรือไม่หลุดจากตำแหน่ง จะมีการยุบสภาหรือเปล่า จะได้เลือกตั้งเร็วๆนี้หรือเปล่า เราเริ่มได้เห็นจังหวะก้าวของบางพรรคเริ่มขยับกันแล้ว อย่างเมื่อวานเนี่ยพลังประชารัฐค่ะพี่สำราญ
ครับ
เปิดตัวสมาชิกใหม่แบบจุกๆ แล้วหลายคนเนี่ยก็เป็นอดีตสสเป็นอดีตรัฐมนตรีด้วย
ผมผมไม่นับตัวแล้วนะ
เป็นยังไงคะ
อดีตสสสิบเอ็ดคน ไม่ธรรมดานะ
โอ้โห
คือในจังหวะนี้อย่างที่น้องหมิวว่าคือ
ค่ะ
การเมืองไม่รู้จะยุบสภาหรือจะอะไรกันก็ไม่รู้แต่ว่าพรรคนี้เตรียมพร้อม
ค่ะ อ่า
เอาละเราจะไปคุยกับใครครับ
ก็คุยกับเลขาธิการพรรคไปเลยดีกว่านะคะ เพื่อให้เกิดความชัดเจนคุณไพบูลย์นิติตะวันตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณไพบูลย์
ครับสวัสดีฮะคุณสำราญแล้วก็พิธีกรแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
อ่าอีกคนน้องหมิวน้องหมิวนะครับคุณไพบูลย์
อ่านะฮะน้องอ่าคุณหมิวฮะสวัสดี
ค่ะ
อ่า
ครับ
เปิดตัวเร็วจังเลยยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยโอ้โห นะอันนี้ส่งสัญญาณอะไรไหมนี่
ก็เป็นเรื่องของ อ่าขั้นตอนของการเตรียมความพร้อมฮะ คือคือเราก็พูดไปหลายครั้งแล้วว่า เราอยากจะให้มีการเลือกตั้งใหม่แล้วก็เราพร้อมที่สุดนะฮะ
ครับ
ดังนั้นก็เลยถือโอกาสช่วงนี้ก็เปิดตัว กลุ่มกลุ่มนี้ขึ้นอีกทีหนึ่งนะฮะ กลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มของอดีตก็สสพรรคเพื่อไทยอย่างที่ว่านะฮะ
อืม ใช่
หรือเป็นผู้สมัครพรรคเพื่อไทยซึ่งซึ่งก็ยังไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะ
แล้ว
เพราะพรรคเพื่อไทยตอนนี้หุ้นตกเยอะฮะราคาราคาหุ้นความนิยมตกเยอะก็มีสสปัจจุบันที่ยังเป็นสสอยู่นะของพรรคเพื่อไทย
ครับ
ก็สนใจที่จะมาร่วมงานกับพรรค พลังประชารัฐ
ทีนี้
แต่รอเพียงแค่ขอให้รอรอช่วงที่ที่มีการเลือกตั้งใหม่นะ
ด้วยความเคารพคุณไพบูลย์ก็มีบางคนปรามาสนะว่าโอ้ยคนเหล่านี้เนี่ยเพื่อไทยเขาไม่เอาแล้ว
ดังนั้น
อะไรประมาณนี้โอ้โห คุณไพบูลย์มีอะไรชี้แจงไหม
อ๋อเขาเขา เขาก็ก็เอามาว่ากันตอนเลือกตั้งกันแล้วกันนะนะพอถึงตอนเลือกตั้งกันแล้วกันนะฮะ
อืม
คือคนที่ เพื่อไทยเอาก็ไม่ได้หมายความว่า จะชนะได้นะฮะ
ครับ
เพราะในสนามเลือกตั้งมันอยู่ที่แต่ละพรรค
อืม
อยู่ที่หลายปัจจัยนะฮะส่วนพรรคพลังประชารัฐเราก็มีข้อที่เขานิยมก็คือเขาชอบท่านหัวหน้านะท่านหัวหน้านะฮะท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่าน
อืม อ๋อ ครับ
ท่านเป็นคนที่เป็นท่านอุปนิสัยท่านกันเองอ่ะนะกับผู้สมัครทั้งหมดอ่ะเข้าถึงได้อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
ดังนั้น
อืม
ผู้สมัครเขาก็ พูดถึง หรือสสหรืออะไรทั้งหลายก็ชอบ ชอบในการที่จะอยู่พรรคพลังประชารัฐ ซึ่งมันจะต่างกับพรรค อื่นนะฮะบางพรรคนี่เรียกว่าเก่าหัวหน้านี่ไม่สามารถเข้าถึงกันได้เลยนะฮะ คือยิ่งบางพรรคทำตัวเทวดาไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ดังนั้นก็ ก็เรียกง่ายๆว่า เราเราก็มีตอนนี้มีผู้สมัครที่สนใจที่เราคัดแล้วนะฮะ
ครับ
อยู่ในมือร้อยกว่าคนแล้วนะฮะ
ร้อยกว่าคนแล้วโอ้โห
ดังนั้นเราห้าร้อยกว่าคนแล้วนะฮะดังนั้นท่านหัวหน้าก็มั่นใจมากว่าในการเลือกตั้งครั้งคือคือเราถึงค่อย
อืม
อ่าอยากจะขอให้ไปสู่การเลือกตั้งนะฮะไอ้เรื่องตั้งรัฐบาลแล้วเราร่วมรัฐบาลตอนนี้เราเป็นเรื่องรองนะฮะเราก็
อืม
ถ้าถ้าร่วมก็ร่วมกันโดยที่ไม่ใช่พรรครัฐบาลเพื่อไทยนะฮะ ก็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 ว่ากันไปแต่ว่าความสนใจจริงๆของท่านหัวหน้าอยู่ที่การเลือกตั้งเลือกตั้งครั้งใหม่เพราะว่าต้องการที่จะได้สสเข้ามาเป็นกอบเป็นกำให้มีจำนวนมากนะฮะ
อืม อืม สส่วนใหญ่เป็น
ที่ท่านท่านตั้งใจไว้
เป็นอดีตสสอีสานนะดูรายชื่อแล้วนี่ใช่ไหมเมื่อวานนี้
อ๋ออีสานหมดนะฮะอีสานหมด
อีสานหมดเลยเออ
แล้วเราสสปัจจุบันที่จะมาก็จากอีสานนะฮะนะฮะ
อืม
แปลว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าพลเอกประวิตรยังไม่วางมือทางการเมืองใช่ไหมคะ
อ๋อไม่วางร้อยแน่นอนนะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านไม่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
วางแน่นะฮะ
ครับ
ท่านมาถึง ตอนนี้ท่านก็ ก็ทำงานเต็มที่ฮะท่านจะให้เวลากับทีมงานแล้วก็การประชุมพรรคก็มีการประชุมโดยที่ท่านเป็นประธาน การประชุมอยู่ทุกสัปดาห์เลยนะฮะเป็นพรรคที่ขยันขันแข็งมากนะฮะ
ฟิตจัดอืม เมื่อกี้คุณไป
แล้วก็มีทีมงานที่จะเตรียมเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้งเราพร้อมอ่ะพร้อมครับ
เมื่อกี้คุณไพบูลย์พูดถึงการร่วมรัฐบาลว่าถ้ากับพรรคเพื่อไทยจะไม่ร่วม แปลว่าถ้าเป็นพรรคอื่น
อ๋ออันนั้นไม่ร่วมฮะไม่ร่วม
ไม่ร่วมแน่นอนแต่ถ้าเป็นพรรคอื่นก็ค่อยดูกันอีกทีประมาณนั้นใช่ไหม
ครับ ไม่ก็ก็ได้ฮะอย่างถ้าภูมิใจไทยก็อยากจะ จัดตั้งรัฐบาลกันแล้วก็เชิญเราไปร่วมอะไรก็ก็ว่ากันไปเพราะเป็นพรรคพวกกันอยู่แล้วนะฮะ
ว่ากันไป แต่ถ้าเพื่อไทยไม่เอา
นะครับ เพื่อไทยไม่เอาครับไม่เอานะ
อันนี้คือ
อ๋อ
จะเป็นเปลี่ยนเป็นแคนดิเดตคนไหนอะไรก็ไม่เอาทั้ง
สมัยนี้ถูกไหมคะ
ก็ไม่เอาทั้งนั้นอืม
นั้นนะนะ
แค่สมัยนี้เนาะ
นะไม่เอา
อืม
ก็ไอไอไอเรื่องสมัยหน้าอะไรเราไม่ต้องพูดกันนะว่ามันจะโครงสร้างเป็นยังไงก็ต้องหลังเลือกตั้งอยู่แล้วโดยทั่วไปนะฮะแต่มีเป็นเพียงแค่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงนี้อ่ะไม่เราก็เขาก็เชิญมาตลอดเนี่ย นะตอนที่เขาจะจะจัดตั้งรัฐบาล อุ๊งอิ๊งสองเนี่ยนะฮะ ก็ก็เชิญเราไปเราก็ไม่ร่วมไม่ร่วม
ครับ
อ๋อพรรคเพื่อไทยมีกลับมาจีบพลังประชารัฐด้วยเหรอคะตอนที่ไม่มีภูมิใจไทย
อืม
แน่นอนนะมีส่งคนมาคุยกับท่านหัวหน้าฮะ
แล้ว
อื
ฮะ
อ๋อ
ฮะ
ม
แต่เราปฏิเสธไป
ปฏิเสธฮะปฏิเสธ
เอ๊ะคุณไพบูลย์ไหนๆพูดถึงพลเอกประวิตรนะคะวันก่อนเลขาธิการสภาออกมาเหมือนดับฝันเลยว่าตอนนี้คือพลเอกประวิตรไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายกไปโหวตกันแล้วเรียบร้อยก็จะไม่ตรงกับที่คุณไพบูลย์เคยให้สัมภาษณ์กับเราเอาไว้ว่าลุงป้อมเนี่ยยังมีสิทธิ์อยู่นะคะ
ครับ
อ๋อไอ้เรื่องความเห็นทางกฎหมายเนี่ย สิ้นสุดคือศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ เลขาสภาผมเห็นมาตั้งแต่กี่สมัยแล้วผมก็เถียงกันอยู่เรื่อยเรื่องข้อกฎหมาย
ครับ
แล้วหลายครั้งผมชนะนะฮะนะฮะ
อืม <chuckles>
เลขาสภาไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นบุคคลที่ เป็น ผู้ที่ตัดสินได้ว่ารัฐธรรมนูญ นั้นเป็นผลอย่างไรอะไรยังไง มันไม่ใช่ละคือท่านอาจจะไปดูผิวเผินนั่นเองนะแต่ส่วนผมอ่ะผมอยู่กับรัฐธรรมนูญมาตลอด
ครับ
นะฮะ ดังนั้น ผมดูจากข้อของ การเขียนว่าแต่แต่ต้องแยกคนละเรื่องกับที่ท่านหัวหน้าจะเป็นรัฐ อยากจะเป็นนายกหรือไม่นะท่านบอกแล้วว่าท่านไม่ได้สนใจ
ครับ อืม
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แต่ผมพูดถึงข้อกฎหมายท่านเอง
ข้อกฎหมาย
ว่ายังมีสิทธิ์อยู่
เพราะว่า ผมแสดงความเห็นทางกฎหมายว่ามันคนที่จะทำเรื่องนี้คือหนึ่งต้องศาลรัฐธรรมนูญเป็นคนตัดสินถึงค่อยจบนะฮะแต่ถ้าพูดถึงความเห็นด้วยเหตุและด้วยผลแล้วนะฮะ ก็ให้เลขาสภาไปอ่านดูอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะในวรรคหนึ่ง
อืม
นะฮะ
ครับ
ที่ว่าการใช้ถ้อยคำการเขียนในรัฐธรรมนูญนะ
อืม
นะฮะการเขียนในรัฐธรรมนูญนี้มันต้องตีความฮะเพราะในวรรคสองวรรคสามอะไรต่างๆมันก็มีการเขียนเหมือนกันแต่ไม่เขียนเขียนไม่เหมือนกัน คือผมผมจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องการตีความรัฐธรรมนูญมาตลอด
ครับครับ เอาเป็นว่า
ผมว่าผมทำมากกว่าเลขาสภากันแล้วกัน
เอาเป็นว่าคุณไพบูลย์เชื่อว่า โดยกฎหมายเมื่อดูแล้วเนี่ยมุมของคุณไพบูลย์เชื่อว่า พรรคพลังประชารัฐยังมีสิทธิ์ที่เป็นแคนดิเดตนายกถูกต้องตามกฎหมาย มาตราโน้นมาตรานี้ว่ากันไป
คือผมเชื่อว่าคำว่าในรัฐธรรมนูญหนึ่งห้าเจ็ดนั้น หมายถึงจะเป็นนับในการสสที่เป็นการจากการเลือกตั้งนะฮะ
จากการเลือกตั้ง
นะ ณขณะที่การเลือกตั้ง
ไม่ใช่สสที่เหลืออยู่
ไม่ไม่ไม่ใช่สสที่เหลือนะฮะ
อืมครับครับ
ดังนั้นเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรนะก็คงไม่มีข้อข้อยุติอะไรก็เราก็ไม่สนใจอยู่แล้วนะฮะนะฮะ
ตอนนี้ลุงป้อม
ดังนั้นก็ ไม่ไม่ไม่ต้องไปถกเถียงกัน
ท่าน คุณไพบูลย์ลุงป้อมกับทีมงานเนี่ยประเมินว่ายุบสภาน่าจะตกอยู่แถวไหนเดือนไหนครับคร่าวๆ
อืมก็ส่วนใหญ่ก็ดูว่ามันน่าจะ เกิดหลัง อ่าก็คือพอผ่านอ่า
งบประมาณ
อ่าผ่านงบประมาณนะฮะนะฮะ ผ่านงบประมาณก็ยุบได้แล้วหลายคนก็ยังอยากจะใช้งบประมาณนั้นอย่าไปฝันเลยฮะนะ แต่ว่าถ้าเปลี่ยนรัฐบาลใหม่เนี่ยก็ ก็ก็อาจจะอยู่ยาวขึ้นได้อีกหน่อยนึงนะฮะ
อืม
นะฮะ เปลี่ยนรัฐบาลหมายถึงเปลี่ยนเปลี่ยนพรรคแกนนำใหม่อะไรเงี้ยนะนะ
เปลี่ยนนายก ครับ อืม
แต่แต่ผมไม่รู้นะว่ามันจะนำไปสู่ สถานการณ์อย่างไรมั่งนะฮะ แต่ว่าก็มันมีหลายเรื่องไงคุยกับคุณสำราญถึงเรื่อง
ก็ ครับ
ปัจจัยนอกจากเรื่องศาลรัฐธรรมนูญกรณีของนายกอุ๊งอิ๊งแล้วก็ยังมีเรื่องของรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสี่สี่
ค่ะ
ใช่ใช่
ที่จากปปชเขาเขาจะส่งไปไหมนะฮะก็ส่งหรือไม่แต่ได้ยินว่าปปชก็เอาเอาเอาเรื่องนะเรื่องนี้นะฮะ ก็มีประเด็นมีความเป็นไปได้ที่จะ อาจจะชี้มูลว่าครม.กระทำผิดนะฮะ
อืม
ถ้าอันนั้นก็เป็นจุดเปลี่ยนนะอันนั้นก็ต้องมาประเมินกันนะครับ
คือถ้าปปชส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญเมื่อไหร่ก็แป๊บเดียวก็รู้เรื่องแล้วประมาณนั้น
นะ สิบห้าวันฮะ
สิบห้าวันนะ
อาจจะเสร็จอาจจะเสร็จก่อนเรื่องของ
คุณอุ๊งอิ๊ง
นายกอุ๊งอิ๊งด้วยนะฮะ
อืม
แต่พอเสร็จแล้วก็ผมมาคิดตอนหลังแล้วตั้ง ปลัดกระทรวงที่จะมารักษาการเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาก็อาจจะให้มีการเลือกตั้งนะฮะเพราะในรัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ ก็เปิดให้มีการเลือกนายกใหม่ได้นะฮะ หรือจะยุบสภาก็สุดแล้วแต่นะฮะ
อ๋อ อันนี้เนี่ย
เพราะถือว่าคณะนายกคณะปลัดกระทรวงที่มารักษาการนั้น ก็ต้องทำเหมือนกับ คณะครม.ที่ที่เมื่อไม่มีนายกฮะ
อันนี้คือ
ก็ทำเหมือนกัน
อันนี้ต้องเรียนท่านผู้ชมนิดหนึ่งคุณไพบูลย์หมายถึงว่าถ้าเกิดมาตราหนึ่งสี่สี่ออกฤทธิ์ออกเดชมีผลกวาดสสกวาดครม.ปลัดกระทรวงต่างๆก็มารักษาการทำหน้าที่รัฐบาลอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็คือ คือกวาดกวาดนี่น่าจะครม.นี่น่าจะชัดนะส่วนสสนี่ผมยังต้องตีความสสสวเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเอกสิทธิ์ในตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่
อืม อืม อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ
ในการออกเสียงลงคะแนนนั้นก็ถือว่าเขามีเอกสิทธิ์อยู่นะฮะ
เอาว่าเอาว่าถ้ากวาดครม.ก็คือก็ปลัดกระทรวงก็มาทำหน้าที่รัฐมนตรี
ถูกต้องฮะฮ่าฮะปลัดกระทรวงมาทำหน้าที่แล้วปลัดกระทรวงมาทำหน้าที่ก็ไม่ใช่ว่าทำหน้าที่ก็คือยุบสภาอย่างเดียวนะฮะ
อืม ครับ
ทำหน้าที่สามารถที่จะรอให้กระบวนการ อ่าก็ก็ดำเนินการสรรหานายกคนใหม่ก็ได้นะฮะ
ก็ได้ด้วยนะโอ้โห
ครับก็ได้ก็เหมือนเหมือนเหมือนกันกับครม.รักษาการนะ
อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดนะถ้าจะเกิดโอ้เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
ตอนนี้
นะฮะ
รัฐธรรมนูญก็มีอยู่ในรัฐธรรมนูญหกสิบที่มีอันนี้เท่านั้นเอง
ใช่ใช่ใช่
ก็เกิดจากเรื่องตั้งแต่สมัยตอนที่ ของคุณยิ่งลักษณ์ในปีห้าเจ็ดนะฮะ นะ
ครับ
ที่รักษาการแล้วก็ทางกปปสทางประชาชนก็อยากจะให้ลาออกเขาก็บอกว่าลาออกไม่ได้นะฮะ
ครับ
ไม่มีคนมาดูแลประเทศนะฮะ
อื
นะ ดังนั้นเที่ยวนี้ก็เลยเขียนไว้ให้ว่าลาออกก็ได้นะฮะแล้วก็
ม
หรือถ้าโดนเรื่องความผิดมาตราหนึ่งสี่สี่เนี่ยก็ให้ ให้ให้เมื่อกรมพ้นจาก ไปก็ให้ปลัดกระทรวงนะฮะปลัดกระทรวง
ครับ อืม
มามาทำหน้าที่แทนนะฮะ
มาทำหน้าที่แทน มาตราไหนเนี่ยลืม
แล้วก็เลือกปลัดกระทรวงคนหนึ่งให้มาเป็นปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรี
มาตราไหนเนี่ยลืมซะแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดดูอีกทีนึง
หนึ่งหกเดี๋ยวหนึ่งหก
<laughs> เอาละไม่เป็นไรหนึ่งหกกว่าๆนะ
เดี๋ยว หนึ่ง หนึ่งหกกว่าหนึ่งหนึ่งหกสี่หนึ่งหกห้าแล้วไงเนี่ยฮะ
อ่า ไม่เป็นไรครับคุณไพบูลย์เอาละก็ตามนี้ก่อนทางนั้นนะนะสรุปว่าเราก็เตรียมพร้อมสสเอาผู้สมัครเอาไว้ จะมีอีกชุดใหญ่เมื่อไหร่ครับชุดชุดต่อๆไปนี่
ก็คงทยอยไปเรื่อยๆครับแต่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่อื่นนะสลับกัน
ทยอยเรื่อยๆ อืม สลับกันไป
แล้วอาจจะมีทำไปอีสานด้วยนะฮะ
ครับ
นะ
เอาละครับ
ก็ทั้งหมดร้อยกว่าคนนะฮะในในตอนนี้นะฮะร้อยกว่าคนก็คงเพิ่งเปิดตัวมาก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะฮะก็จะทยอยเปิดตัวไปนะฮะแล้วตอนนี้ก็ท่านหัวหน้าก็เร่งเร่งเร่งขยายงานเต็มที่นะฮะ
เอาละครับ ขอบพระคุณตามนี้ก่อนครับ ครับ
นะฮะ อืม
เอาละครับขอบพระคุณมากคุณไพบูลย์ครับ
เราเราพร้อมฮะเราพร้อมที่สุดนะฮะ
พร้อมพร้อม
ค่ะ
เราพร้อมพร้อมที่สุด
ครับ
นะ
ขอบพระคุณนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ คุณไพบูลย์นิติตะวัน
ยี่สิบเอ็ดคนน้องเหมียวพี่จะยกตัวอย่างสัก สามสี่ รายชื่อนะ
ค่ะ
ที่บิ๊กเนมหน่อยเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยด้วยบางคนนะ
อือฮึ
ศักดาคงเพชรอย่างเนี้ยเคยเป็นช่วยศึกษา
อืม ค่ะ
คุณมานะศักดิ์จันทร์ประสงค์สสนนทบุรีอดีตนะ
อือฮึ
พันตำรวจโทนุกูลแสงสิริอันนี้ก็อดีตสสนครสวรรค์ อีกสักคนนะคุณสมบัติศรีสุรินทร์เนี่ยอดีต
ค่ะ
สสสุรินทร์
อือฮึ
คุณฟริดาสุไลมานนี่ก็อดีตสสสุรินทร์ เมื่อก่อนอยู่พรรค พรรคเพื่อไทยทั้งนั้นแหละส่วนใหญ่
เพื่อไทย ซึ่งคุณไพบูลย์ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ว่าเพื่อไทยเขาไม่เอานะแต่ว่าสสอดีตสสเหล่านี้เลือกจะมาอยู่กับพลังประชารัฐ
ใช่ ใช่
อ่ะจะจัดทัพได้อย่างแข็งแกร่งแค่ไหนนะคะ หลังเลือกตั้งเดี๋ยวก็รู้กันเองค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก่อนที่จะไปพักเบรกกันค่ะ โปรโมชั่นสินค้าต่างๆนะคะ รออยู่แล้วในช่วงอยู่ดีกินดีค่ะ
เนื่องจากตอนนี้ท่านประธานเกิดอุบัติเหตุทำให้ความจำเสื่อม ผมในฐานะรองประธานบริษัท จะดำรงตำแหน่งแทนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ เมื่อไหร่จะตายสักทีวะมึง ทุกสิ่งทุกอย่างของมึงจะได้เป็นของกู